แรงนำไป ขอนแก่น เดี๋ยวไงกันอาจารย์จะมาใจ ใกล้ยุว่าจอย
เฮ้ยลดน้ำหนักลดลงสองโลพุ่นน่ะ
คือ
<laughs>
สองมือเลยสอง
ขีดละยี่สิบห้า
เงิน
มา
มันกินของมือละสองเดือนอีหลีแบบ
ชมตลาด
มันมันบ่อยาก
นัดทุ่งฝนนำกันเด้อจ้า
ก็สิแล้วยัง
ว่าบ่กิน
รับมาแล้วค่ะ
เอาแม่แม่เอาแม่มันกินเจ็บแบบ
รับมาสองร้อยแล้ว
ดักแด้ดักแด้ เอาที่มันสุก
ตลาดนัดวันศุกร์คนหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะชมนำกันเด้อค่ะเด้อ
บ่อันนี้เอาดิบไปให้สุก้า สุก้า
เนี่ย
ไปต้ม เลี้ยงสุก้า
เลี้ยงให้ลูก
มันเอาว่าปลาถิ่มไว้นะไปเฮ็ดงานน่ะเลี้ยงตัวที่ตูนมัน
มาวะ
นะ
นี่แมว
บ่บางคือบางสุก้าคล้ายๆว่า
อูบางอ่าเขากินอันนี้บ่
กินอันนี้
ไปไปไป
แต่ว่ามันบ่แม่นบางสุก้า
เตอเตอจับบ่แม่เตอ
บางยอมนะมัน
มาลูกมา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  มามามา
ทางทางมามายกนี้ช่วยแยกถึงเร็วเร็วเร็ว มามามาเข็นรถเออ เข็นช่วยหน่อย เข็นช่วยหน่อยเข็นช่วยหน่อย
โอ้เห็ดไข่โอโล คือแซ่บแท้
ช่วยหน่อย
คนก็หลาย คนหลายค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ไปนี่
ไปเดินเดินเลยเดินเลยเดินเลย
เรรวมได้นะคะชิ้นละห้าบาทค่ะ
ของกินเยอะแยะนะคะ มานี่มานี่ก่อน อืม เดิน ซื้อหยังซื้อเขาบ่ <laughs> ซื้อเขาอีกละ
เขาอยู่ในจิบหลายอยู่แต่ว่าขาดบุญบุญ
เดี๋ยว ไปเดิน ไปต่อค่ะ ไปต่อ โอ้ย เดินเดินเดิน <laughs> ตะคุบตะกั้น
มามา
ของน้ำเปล่าน้ำแดงแช่เย็นมีนะคะ ใส่มวนสิบบาทเลยจ้า ได้สั่งได้นะคะให้มากินสุทธิชาบอกค่ะ
สุทธิ จ้า
กลับแล้วกลับแล้ว คนเยอะคนเยอะ
ปอเปี๊ยะทำไมใหม่อร่อยอร่อยจ้า ปอเปี๊ยะทอดจ้า สามชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ปอเปี๊ยะทอดจ้า ปอเปี๊ยะทำใหม่อร่อยอร่อยจ้า
เปี๊ยะสามชิ้นห้าสิบบาทบุฟเฟ่ต์ผักนะคะผักฟรีลูกค้าหยิบใส่ถุงเองได้ตามใจชอบนะจ๊ะผักฟรีจ้า
ปอเปี๊ยะทอดสามชิ้นห้าสิบบาทบุฟเฟ่ต์ผักสดนะจ๊ะ ดูก่อนได้นะครับ
ไปเดินลูกเดิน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 
เอาอะไรอีกวันนี้นะจัง ค่ะเขาจะมาดูว่าเขาจะก็แน่รู้ว่าไม่ดี เร็วเร็ว
ไปเดิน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 หนูหนูญาติติมเดินแล้วไป ไปเดินเดิน เดินทางนี้ทางนี้ทางนี้ เธอบอกตีป่า ฮะ บอกตีนี่ เอาคือแพรเราคือบอกนี่ซุ่มแพรหลายๆ ฮะ ปลาค่ะปลา เยอะแยะเลยของกินเนาะค่ะเนาะ คนก็เยอะ เต๋ออยู่นี่ หวานหวาน
แม่นบ่
นี่เออ
นี่จะเป็นซอสหวานมันจะเป็นลอกกองใต้ไหมจ๊ะมันแซ่บ
งาน ล่องกองไตบ่
ลองกองใต้
อืมหวานดี
หวานฉ่ำ
ซื้อสองเทื่อเราอยู่นี่
จ้ะจะได้โลเก็บขีด
แล้ว ก็บ่เน่าดิเธอบ่บ่เน่าไว้
แต่ไม่ถึงสองกิโลเด้อเพราะว่าลองกองพวกนี้จะส่งแพง
อืม อย่าจับลูกอย่าจับของเพิ่นอุบัติเธอยังก็จะมาไว้มือแต่ว่า
เดี๋ยวหอยหอยได้สิบบาทเนาะ
หืออืม ไปเดิน คนก็หลายค่ะพี่น้องค่ะ
หนูมาลูกมา
มา
ใต้หวานฉ่ำทุกลูกเลยนะคะ
เดี๋ยวเราทิ้งเสียว
แพงไหมคะมาใหม่ๆเลยนะคะ
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ